เหมาะสมแน่ก็เต้าโฮมกันกลางเว้นคุมื้อนี่ อืม
บ้านเมื่อบวชเมื่อยังคนได้บอกเขาจะจื้อบ่เขากำหนดได้บ่ เออเออ หกสิบเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ดบวชพระ
ร้อยหกสิบเจ็ดโอ้หลายพรรษาเนาะ
เบิ่งเบิ่งบวกเอาจดเอา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบสี่พรรษา สหาล้านสหาล้านก็เกือบแสนบาทไปแล้ว สหาล้าน
ก่อนอื่นก็
อ่ะศพเพิ่นเลย ศพก็ตกไปแล้วบาทนี้ไม่ยังอีกบาทนี้
ขอ กราบนมัสการเนาะ ครูบาอาจารย์
เออสถานที่เนาะเอาศพสถานที่เขาก็เอาเอาตัวนี้เหรอวะ
จาก
ไม่ว่าเออ
ทุกๆพระองค์เนาะพี่น้อง
สถานที่รถดับเพลิงเขาต้องได้หามาไว้แล้วพอ
ที่
ประสานงานทางเมืองหมดเด้อมอบทางบ้านเยอะตัวนี้
สาวกของพระพุทธเจ้าทุกๆพระองค์เนาะพี่น้อง
เออมอบทางบ้านถ้าว่ามันมันได้บ่ได้ก็ไปแล้วจังจังโทรหาอาจารย์
ขออนุญาตบัตรคำพี่น้อง ทางช่องพ่อน้องเชนดี้ได้
อาจารย์จะประสานซอย รถดับเพลิงเขาต้องเตรียมไว้พ่อย่าเขาบอกบ่ได้ต้องหวั่นใจเด้อ
มาอัดคลิป อ่า YouTube ทางวัดน้อย
มันมันเกิดมาบ่ทันไหนเตรียมไว้
หรือว่า
ดีกว่าเผื่อมันยังมันเขาจะสิทันเวลาทันโมงทันเวลาเด้
หามือกาเกียม เนาะพี่น้อง องค์พระสงฆ์
รถดับเพลิงเอาให้ทางบ้านประสานงานให้ในบ้านเพิ่น
ของ ยทาน
ในบ้านยังอาจารย์มากับบ่จื้อชื่อ
คำสิงเพิ่นเนาะพี่น้อง
รถดับเพลิงสถานที่เขาก็เรียบร้อยแล้ว
ลงมาจาก แขวงจากเมืองเพิ่นเนาะหามือหายามพี่น้อง
บ้านนี้ บ้านนี้อะนะ เรื่องผ่าไตรว่างนาน ศพคนเช้าเท่าไรครูบาอาจารย์เจ้าจักสุดบ่บ่ว่างเลยผมเขาจะห้ามดอกพญาดอก
ถ้าเอาตามอายุเพิ่นก็ดีขึ้นด้วยกันแม่นบ่เนาะ
ตามอายุหกสิบเจ็ด
โดย
เท่าไรก็อายุเท่าไร
ก็เพราะ
ลบด้วย
เจ็ดสิบจะได้ก็เนาะ <laughs> อย่างน้อยก็เจ็ดสิบไปก็ก็ดีคือกันก็น้อย เออก็คือสิมีผ้าไตรอยู่แล้ว หรือว่าเตะตามตามอายุพรรษาถ้าพรรษาเพิ่นก็ห้าสิบสี่พรรษาเนาะ
บ่บ่เกี่ยวนะสิสิเฮาสิเอาวางเป็นทางการผ่ามือดอกมั้งทำมันหลายก็น้อยสิเฮาห้าดอกผ่ามันหลายของคุณว่านั่นเฮาสิเอาตามอายุบ่เท่าไรบวกไม่ลบบ่หารด้วย
โดย อายุเท่าไหร่
เอาบวชหกสิบเจ็ดแล้วก็คือพรรษาก็บวกแล้วสามปีบวชผ่าเด้สิยากอีจังเด้
ปี ห้าสิบสี่เป็นเป็นเป็นเจ็ดเป็นเจ็ดสิบสี่ก็น้อยถ้าบวชสามปีเจ็ดสิบสี่เจ็ดสิบห้า
ก็ไล่ไปกันน่ะ เจ็ด ห้าสิบสี่พรรษาก็เจ็ดสิบสี่
ห้าสิบสี่พรรษาก็ต้องอายุเจ็ดสิบสี่ขึ้นไปเนาะถึงบวชพระได้
เจ็ดสิบสี่
ก็ได้แล้วผ้าไตร ก็ถือว่าเหมาะสมอยู่
อ่า เขาจะตามอายุพรรษาบ่ห้าสิบสี่บ่หรือว่าตามอายุเพิ่นเจ็ดสิบสี่
อืม
วางผ่าไตรนี่นะ นะ บ่แล้วจังว่าถามขนาดทรงเอานี่แหละทางบ่พ้องบ่นั้น
น่าจะเอาเจ็ดสิบสี่โลกันหน่อยตามอายุปีเกิดเพิ่นน่ะนะ
ฮะ
เจ็ดสิบโลนะเจ็ดสิบสี่ก็พอได้นะกันหน่อย
เอาหกสิบก็ได้
หกสิบบ่
สุดละเช้าสมมุติว่านะมันจังบ่แออัดเด้ สุดละเช้าไตร
อ๋อสามสุดเนาะคนน่ะ
เออเอาหกสิบเอาหกสิบไตรเนาะ
หกสิบไต
หกสิบไตร
อืม
ขอตามร้านอันนี้
แต่ก็ยังมีถวาย
เพราะว่าทางทางญาติโยมนี่แม่นว่าทางพ่อบ้านคัดจ้อนมาการปกครองแถวนี้เด้เด้อพ่อย่าและแขกผู้ทรงคุณวุฒิในบ้านนี่แหละ เออผู้ใด เอ่อจำตัวใดแนวโฮมบ้านบ่ในบ้านห้องในบ้านหรือว่าสหพันธ์แม่ยิงในต่างๆแล้วก็ใช้ญาติเพิ่นสินะ ให้ได้หกสิบ หกสิบถาด เข้าใจเนาะพ่อบ้านเนาะอันนี้วางเป็นทางการได้ตัวนี้จัดตั้งพิธี เออบ้านนี้ผ่าไตรนี้ผ่าไตรนี่เนาะ เพราะว่า อาตมาให้ใส่ไตรละแสนอันนี้เพราะว่าเฮาสิแผ่เอาอันนี้เด้อพ่อให้มีศรัทธาแล้วมาโลดแสนหนึ่งมาอย่าทิ้งเก็บไว้อย่าทิ้งจดไว้อันนี้ เออไตรละแสนของยทานเพิ่นเจ็ดสิบห้าไตรคนโมเหลืออีกพ่อเอ้ยเหลือเหลืออีกเงินเหลือเป็นสิบล้านคนโม ผู้ห้าไตรก็มีผู้สิบไตรก็มีผู้ล้านหนึ่งก็สิบไตรสินะ เออบนบ้านเฮาแล้วบ้านเราสิได้อย่าว่าไม่ออกได้บ่ เฮ็ดบุญในทานเพิ่นนี่นะ อาตมาก็สิได้บ่สามก็ห้านี่ของข่อยนี่แล้วก็จกให้เราได้บ่นี่อันนี้เฮาบ่ได้เงินส่วนใดเด้อพ่อย่านี่เอาเงินส่วนบุคคลใส่ใต้ผ้านั้นในหกสิบไตรนี่เป็นทางการเรือหันจังว่าอีกนั่นนะเด้อพ่อบ้าน พ่อบ้านก็ได้ไตรหนึ่งเด้อได้แล้วว่าเจ้าแสนกีบเออ เออ อันนี้จดจดแล้วมาให้ยาทิ้งหรือว่าให้ยาปู่แก้วเด้ออย่าเงินเด้ออย่าเงินยาปู่แก้วจดไว้อันนี้เพราะว่าทางสงฆ์สิใช้เองตัวนี้ฮะมาแล้วก็ใส่ติดใส่ผ้าใต้ผ้าใต้ใต้ละแสนหกล้านเงินน่ะ พอเอามีศรัทธาทางใดก็อยากหาใต้สามใต้ลูกหลานลูกหักลูกแพงลูกเลี้ยงมันหลายแท้พยายามมันเหลือผู้เลยใต้ผ้าเหลือก็ใส่ทำไมอีกผ้านี่มันยังมาหลายอยู่ อ่าก็จดจดเนี่ยยายเอยายเอนี่จ้ะเนาะ
โอ้สาธุอาจารย์แอก็จะขึ้นได้
ยายเอจะขึ้นจะขึ้นเหนือจะขึ้นใต้นี่แสนกีบเนี่ยจดจดโลด
อ่าเจ้าภาพแล้ว
ให้ยาทิ้งจดไว้อาตมาก็บ่สามก็หาใต้นี่นะห้าแสนก็
ที่ไตก็บ่หลายดอกน้อย
เออเจ็ดเจ็ดเจ็ดล้านสี่แสนอันผ้าใต้นี่
ขนาด แม่นๆ ขนาดอันยาพ่อบ้านสีทองเฮาก็ยังได้หกสิบห้าไต
เออ เออแม่นเบิดดอกผ้าแพร่เพิ่นก็เบิดอ่ะเห็นดีเอาเจ็ดสิบสี่ตามอายุเด้อพ่อบ้านเด้อเด้อโฮมเด้อ
ศรัทธามันศรัทธาเพิ่น ยาทานแน่ก็มี
เด้อญาติโยมทั้งหลายลูกหลานเอาตัวนี้ผ่านเนาะ ว่านี่ตัวนี้ผ่านไปแล้วถ้าเว้าตัวใดบัดเว้าไปแล้วตัวใดที่เจ้าสนใจตัวใดยังของยังค่าบ่ขาดไปทางคืนพ่อยา เนาะ เอาต่อไปบานี้จะตั้งวิธีนี้ เฮาจะอยู่กับศาลาได้พ่อยาเฮ็ดแล้วเบิดทุกสิ่งทุกอย่างอ่านชีวิตประวัติประวัติเพิ่นวางทอดผ้าวางสกุลอย่างต่างๆแล้วแล้วเบิดเฮาจังรับพรแล้วคารวะศพแล้วเคลื่อนไปสู่หอพระเมรุเลย ก็วางธูปวางเทียนเลยไปแล้วพระสงฆ์เฮาแล้วก็วางพระสงฆ์วางแล้วก็ญาติโยมไปแล้วก็พร้อมแล้วก็ การวางเพลิงเพิ่นบ่ให้เกินสี่โมง สี่โมงครึ่งบ่เกินฮะเอออยู่ค่ำหลายรถดับเพลิงก็อยากเมื่อนะเขาก็ได้พอดีพยายาม มันค่ำได้ยามฝนยามหยังหั้นนะสี่โมงหาสี่โมงครึ่ง เออคือยามพอเรื่องแหล้วพระเจ้าจะขอจูดกลางคืนแต่หาในเมืองเขาก็บ่อนุญาตเนาะ ว่าอาศัยคนก็อยากมาโมมาทานคือโบราณนั้นมันมันมันบ่คือเก่าแล้วบ่บ่คิดก็ได้นะบ่คิดก็ยากกันหน่อย เออ อันนั้นจะว่า ข้าเข้าใจสั้นเนาะและมีหยังอีกยังเกิดเบิดหรือบ่ฮะ เออเรื่องงานสังฆทาน สังฆทานนี่เฮา หนึ่งเฮาจะจะเขต มันมีจะเขตได้แน่ เขตสามเผ่าเขตนาหนกเขียนจด นาเขียน เขตจะขึ้น หนองลำจัน หาเขตเขตเทศบาลหาเขตในสังฆทานเลยและห้องการจะแจ้งมาก็ เออหกเทิงปะเหลาเจ้าภาพ ปะเหลา เขียน หกเขตก่อนจะถามใหญ่นี่เนาะ ยังไม่ได้ชุมกันใจอาตมาอยากให้มาเบิดเมืองเบิดเขตเก้าเขตสังฆทานครูบาอาจารย์ต่างช่วยกันเด้ มันโควิดเนี่ยอย่าเอาหกเขตใช่ อันนี้สังฆทานแหละ ผู้จักมือเลยอาตมาสิมาพิมพ์บอกเด้อมาพิมพ์แหละสิให้สิโทรหายาปู ยาปูเลยให้ทางทางบ้านนี่ไปเอาเอกสาร ไปไปย้ายถึงประกันภัยเพิ่นเลย อ่าแล้วสิประสานหายาทิ้งเด้อยาทิ้งเด้อยาทิ้งแดดเอาก็ได้ยังเอาจากมาให้ทางบ้านไปย้ายบ้าน แต่ละเขตแต่ละเขต บ้านนี้ครับเบิดแล้วเนาะบ้านนี้เรื่องไปเสนอเมืองแม่นให้มอบให้บ้านเด้อไปเสนอภายในเขามือนี่ก็ได้แล้ว ไปเสนอทางเมืองบ้านนี้เชิญทางเมืองเป็นบ้านเด้อบอกหนึ่งภายในสองแนวราชสั่งชาติ สามเมือง สี่แถลงข่าว เข้าใจแล้วว่าสี่แถลงข่าวหายังบัดนี้เพราะฉะนั้นที่ สี่ของการใหญ่ๆเนี่ยรัก ห้าสาธารณสุข เพราะว่าเขาจะมาเบิ่งความเรียบร้อยของเฮาเด้ ห้าสาธารณสุข ห้าสาธารณสุขชาติ สาม อ่า ห้องการห้องว่าการปกครองเมืองเทิงเจ้าเมืองอะไรสี่แล้วก็แถลงข่าว ห้า สาธารณสุขเพราะว่าช่วงแล้วก็สิมาเบิ่งเด้ โควิดโคหยังเฮานี่แหล้วเขามาเบิ่งเขาสิเอาแต่งแพทย์มาเองเขาดอก เขาจะแต่งแพทย์มาเขาเนี่ยจะแต่งแพทย์มาถ้าหากบ่เสนอเขาแหละมันบ่ได้ในช่วงมันให้เสนอได้ตามระเบียบเด้ปฏิบัติตามระเบียบเขาได้อันนี้ได้ พอทางศูนย์กลางก็แจ้งมาแล้วให้เหตุทุกอย่างก็ต้องไปเสนอมันเกี่ยวงานต้องไปเสนอสาธารณสุข อันนี้นี่เบิดบ่ไม่ยังอีบาท ฮะ เออมาสุดท้ายบาดนี้ ใช่ยาปู่รายงานทางบ้านรายงาน อ่า อ่าทรัพย์สมบัติเพิ่นมีหยังแน่บ่มีหยังบ่มีแต่หางไม้ซื่อบ่หรือหยังก็รายงานได้บ่เออมีหยัง เออ เอากะอาจารย์ได้เว้าได้ว่าหลายปัญหาค้นคว้าเพื่อปรึกษาหารือ ในงานฌาปนกิจศพของยาทานนี้เพื่อให้มันจบมันงามให้ยาทานเหตุให้มันถึงฮีตถือคองตามฮีตตามคองตามประเพณีจารีตปฏิบัติกันมา เออถืออาตมาว่าแล้วห้ามลิ้นไพ่แท้ๆว่าแจกเด้อพ่อย่าเด้อเพราะว่าลิ้นไพ่เป็นบักกะหลอกก็นี่ฮะหาเจ้าแง่งงอกเรียกผู้แล้วก็หามันได้มาหนึ่งผู้แล้วเออโยมผมจะลิ้นมันแง่นี่ได้พวกมันคันมืออยู่บนมือบนคืนได้บอกแง่งงอกอยู่ได้อยู่เลย เออไม่ได้ว่าได้พวกมันมันผีเขาสิงได้ผีการพนันผีไพ่มันแท้ๆได้ เออ เอารายงานอ่าทางปู่รายงานมียังหาไม่มาไม่ปู่ขึ้นไปมา เอออะไรก็รายงานเอาเอา เดินเดินไม่กับปู่รายงานรายงานทรัพย์สมบัติยาปู่มียังยาทานเพิ่นมียัง เออเออรายงานมียัง
อ่าเนาะ
เออ
ฟังเด้อตัวเลขออก เงินยาทานชิง เพียแก้ว และเมื่อนั้นเท่าแก่ในโฮมนาจการปกครอง และกวดตัวจริงหนึ่ง อาจารย์ทิ้ง ร้อย อ่าและก็ ยาเงินรองเศษ และผู้ค้าหันเจ็บกระดานหันกลับไป พอดีแล้วและคารวะและ ผู้ค้าไปชิโน และเงินปนี้ บหลายบ่น้อย มีสามแสนสามเจ็ดพันกีบเงินเบิดทั้งมวลของญาติจริง สามแสนสามสิบเจ็ดพันกีบ เป็นเลขเลย และพระชุมนี่ประมาณห้าสิบห้าสิบชุมหมดก็หันมีแต่ตู้ใช้เครื่อง เงินบาทเงินดอลลาร์บ่มี เพราะว่าเพิ่นจ่ายไผก็เฮ็ดมันบ้านมันเมือง มีมื้อนี้จ่ายแมลง มีแมลงจ่ายมื้ออื่นเรียบร้อย ญาทานชิงไผก็ฮู้แล้วว่า เออ ผู้ค้าคือกันแหละแหละจะว่ามีเงินไหน ขออนุญาตนำออกต้นญาติโยม และเท่านั้นเลยเนาะ เออ ได้อย่าทิ้งกรรมไว้ อย่าลอยคณะเขตนั่นเดี๋ยวเลยขออนุญาต
เออเอาบ่ได้กู
อันนี้มีพอใกล้สองชุมเลยเงินสองแสนให้แล้วเด้อ ไปนำยาฐานทิ้งกับจานทิ้งรอดมันเสีย
ผ้านี่มาให้ไปออกซื้อมาอยู่พี่ไม่ใช่เอาเงินมาใส่เลยอย่าเอาเงินมาใส่เลยเทิงผ้าเทิงเงินน่ะแสนหนึ่งนะ
ไว้ ขากดอกไปเนี่ย สองแสนผ่าสองชุม
มาบูชาอยู่พี่พญา
ผ่าสองชุม
ว่าชื่อกะยาเนาะพญาเนาะใจก็ตามเลยเนาะ
จันเงินเนี่ย
เทิงผ้าเทิงยังหาไตรหนึ่งหาแสนหนึ่งพอ
แน่เลย เออ เออ
มันเบิดแล้วบอกจะว่าต่อได้นี่ อ่ะบาดนี้บาดนี้ประวัติของเพิ่นบาดนี้ให้ประวัติรวบรวมมาให้ได้ประวัติเพิ่นนี่เพิ่นเกิดอยู่ไสลูกไผบ้านใดแต่เมื่อบวชนี่ฮู้แล้วพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หกสิบเจ็ดนี่วันเดือนปีบ่ฮู้บ่จังหลวงปู่บ่ฮู้วันเดือนปีบวชบ่ฮู้เนาะ
บ่แล้วเบิ่งข้างใน
ใช่เอา
ที่เบิ่งบัญชีใหญ่เข้าพรรษาแต่ละปี
โอ้ โดยโดยโดย
น้อยสิบอกผู้บ้านเนาะ
เออเออเออบอกว่าให้พระบ้านรวบรวม
บัญชี บัญชีอยู่นำกันหน่อย
ประวัติย่อของเพิ่นเด้อหนึ่งยะทานชิงสมมุติว่ายะทานชิงนี้เกิดอยู่บ้านเราสุริยะเป็นลูกของผู้นั่นเป็นแม่ของเพิ่นชื่อนั่นมีน้องอุทธรร่วมกันเท่านั้นแต่ก่อนเขาบวชไปเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังจนมาบวชพระเก้าร้อยหกสิบเจ็ดเออจะชุบอาจารย์แต่งใช้เออเออจะนั่นดอกเนาะว่างใจเนาะรวบรวมให้เบิดเท่านี้แล้วบาดเบิดแล้วบ่มีหยังฮะ
ขอน้อมนมัสการยะทันแก้วอุดรเจ้าคณะเมืองพร้อมคณะและขอแสดงความอ่าอ่ะขอน้อมนมัสการเนาะพระอนุเถระและก็ขอแสดงความฮักแพงญาติพี่น้องชาวบ้านเราสุริยะท่านหญิงท่านชายองค์การจัดตั้งภายในบ้านเฒ่าแก่แนวโฮมตลอดฮอดองค์การจัดตั้งทุกขั้นภายในบ้านจังสันเนาะข้าพเจ้าตั้งหน้าทางญาติพี่น้องชาวบ้านเหล่าสุริยะก็เห็นดีเอกภาพนำญาทานที่ได้แจ้งเกี่ยวแก่กับเวียกแต่ละเวียกที่พวกเราจะนำพาจัดตั้งปฏิบัติเฮ็ดได้สิเกิดดอกออกผลเฮ็ดได้สิสำเร็จก็ต่างหน้าทางญาติพี่น้องชาวบ้านนี่ก็สิสุดความสามารถเนาะเว้าซั่นซะมือก็ฮู้นำกันแล้วเนาะในมื้อวันที่เจ็ดเนาะแฮมสิบสี่ค่ำเนาะเดือนลาวก็เป็นเดือนแปดนี่แหละเนาะเป็นมื้อหางหากเกียมมื้อถวายคือว่าถวายพระเพลิง
ก็เสร็จเนาะพี่น้องเรียบร้อยเนาะพี่น้องก็กับฝากฝากเนาะพี่น้องติดตามตอนต่อไปพี่น้องการถ่ายของเราก็สิถ่ายในระหว่างการประชุมของเพิ่นสรุปมื้อเพิงศพเนาะพี่น้องเพิ่นเก็บไว้สิบ สิบมื้อบ่พี่น้องก็วันที่เจ็ดพี่น้องสิบสี่ค่ำบ่วันวันที่เจ็ดเดือนสิมานี่นะสิได้ลงประสบเนาะพี่น้องเนาะก็สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องฝากๆนะพี่น้องฝากๆติดตามตอนต่อไปเนาะ